จำหน่าย ในพื้นที่ประเทศไทยที่ไม่ผ่านด่านไปยังต่างประเทศ การสต็อก ก็มีขึ้น ตามที่ได้เห็นในวันนี้นะครับคือเป็นการบูรณาการของทุกภาคส่วน ทั้งด้านการข่าวและการลงมือลงไม้ร่วมกัน ในการจับกลุ่มซึ่งก็ปรากฏผลงาน นำโดยท่านผู้บังคับการจังหวัดมุกดาหารก็ได้มีการจับกลุ่มผู้ต้องหา ได้หนึ่งรายนะครับพร้อมรถยนต์ของกลางหนึ่งคันนะครับ แล้วก็ ยาเสพติดที่นับได้เบื้องต้น สามล้านสองแสนเม็ดเศษนะครับซึ่งก็ปรากฏอยู่ที่ หน้าที่น้องสื่อมวลชนแล้วนะครับการจับกุมในครั้งนี้ก็จากการสืบทราบเบื้องต้นนะครับจากการข่าวว่าจะมีการลักลอบ นำข้ามยาเสพติด มาตามลำแม่น้ำโขงนะครับแล้วก็เข้ามา ในพื้นที่จังหวัดมุกดาหาร ทางผู้บังคับการและชุดสืบสวนก็ดำเนินการวางแผนสกัดกั้นจับกุมนะครับจนกระทั่งไปดำเนินการ จับกุมได้ พร้อมรถและผู้ต้องหาและก็ของกลางปรากฏตามนี้นะครับ แล้วก็เหมือนเช่นเคยครับก็ทีมขนก็จะมีลักษณะการ เป็นรถเบิกรถนำซึ่งเราอยู่ระหว่างการขยายผลอยู่นะครับรายละเอียดรายละเอียดเบื้องต้นผมจะให้ทางท่านผู้ว่าการเป็นคนชี้แจงรายละเอียด ขยายความ เกี่ยวกับพฤติการในครั้งนี้เป็นข้อสังเกตครับเชิญท่านผู้ว่าการครับ
เรียนท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภาคสี่ท่านผู้ว่าราชการ เพื่อนพี่น้องที่ข้าราชการทุกท่านที่ผู้สื่อข่าวทุกท่านครับครับในส่วนของการดำเนินการ สกัดกั้นปราบปรามยาเสพติดนะครับเป็นนโยบายของทาง นายก รัฐมนตรีแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับก็ จากนโยบาย สิบสี่ จังหวัด ห้าสิบเอ็ด อำเภอ เจ็ดสิบหก สถานีตำรวจนะครับในส่วน สิบสี่ จังหวัดก็มีมุกดาหารหนึ่งจังหวัดนะครับ ห้าสิบเอ็ด อำเภอมีของมุกดาหารสามอำเภอก็คืออำเภอดอนตาลเมืองว่านใหญ่ เจ็ดสิบหก สถานีก็มีสภ.ดอนตาลสภ.เมืองสภ.ว่านใหญ่สภ.ดงเย็นสภ.ป่าไร่สภ.ชุมแดดสภ.นะครับในนโยบายที่เป็นนโยบายเร่งด่วน หก เดือนในการสกัดกั้นปราบปรามยาเสพติด Clean Stop Safe นะครับ ก็ตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นวันดีเดย์วันแรกนะครับก็ได้รับการบูรณาการจากท่านผู้ว่าสั่งการให้เราขยายผลจากเคสเก่าๆนะครับก็ติดตามกันมาจนกระทั่งเรามาสามารถจับกุมเคสนี้ได้ในเขตพื้นที่ของเรานะครับ นโยบายนะครับก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับที่ ดูแลจังหวัดมุกดาหารช่วยเป็นหูเป็นตานะครับให้ นะครับก็มีการเตือนภัยอะไรหลายๆอย่างนะครับส่วนนโยบายหลักนะครับเดี๋ยวผมก็จะรับมอบจากท่านผู้ว่าแล้วก็กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่นะครับ ในส่วนของเราณตอนนี้นะครับก็ขออยากเรียนชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องสื่อมวลชนทราบนะครับของเราได้รับการประสานมาจากกองกองบังคับการสืบสวนนะครับของเราก็มาช่วยเสริมกำลังโดยการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเพิ่มอีกหนึ่งแห่งที่